ทักษิณวันนี้กับคำทำนายหลวงตามหาบัว ยังรู้อนาคตมาตั้งแต่ปี สี่เก้า เทศถึงแม้วระบุไม่รู้มาจากเมืองยักษ์เมืองผีหรืออย่างไร ถึงเหยียบย่ำสามสถาบัน ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ กล่าวเป็นข่าวใหญ่โต เมื่อมีรายงานว่าวันที่ แปด เมษายน ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศพระราชโองการ พระราชทานพระราชานุญาต ถอดยศกองอาสารักษาดินแดน นายทักษิณชินวัตร ออกเสียจากยศนายกองใหญ่ สำหรับยศนายกองใหญ่มีความสำคัญ เพราะเป็นชั้นยศกองอาสารักษาดินแดน เป็นชั้นยศที่ได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กองอาสารักษาดินแดน เป็นกองกำลังกึ่งทหารทำหน้าที่ รักษาความสงบ ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย การเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ กองอาสารักษาดินแดน สังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เรียกได้ว่านายทักษิณวันนี้ไม่หลงเหลืออะไรจากการกระทำของตนเอง ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาถึงที่สุดแล้วให้ลงโทษจำคุก และยังมีข้อหาฐานอื่นๆอีกหลายคดี และหลบหนีออกนอกประเทศ ซึ่งเป็นพฤติการการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศบ่อยครั้ง ไม่ได้รู้สึกอะไร ยืนยันว่าคดีความต่างๆถูกกลั่นแกล้งจากรัฐบาลทหาร แต่ในความเป็นไปที่เกิดขึ้นในวันนี้ ว่าด้วยกฎแห่งกรรมตามความเชื่อของสังคมไทย ทำให้หลายคนคิดถึงคำทำนายของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี หลวงตามหาบัว ในอดีตตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เคยเทศเตือนชาวจังหวัดอุดรธานี ถึงทักษิณชื่อเรื่อง หลวงตามหาบัวเตือนชาวอุดร ทักษิณตอนนั้น ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี จะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อมาหาเสียงให้พรรคไทยรักไทย หลวงตาบอกกับลูกศิษย์ว่าอุดรเป็นเมืองหลวงของหลวงตามหาบัว แล้วจะมาหาเสียงอะไร คนเขาเกลียดกันทั้งประเทศ ไอ้ทักษิณนี่นะมันเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว อุ้มขึ้นเพื่อให้มันอุ้มชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันกลับไปเหยียบย่ำทำลายทั้งสามพระองค์เสียแหลกเหลว แล้วมันจะมาเรียกร้องเมืองอุดร ไปเหยียบช่วยอย่างนั้นเหรอว่ายังไง เขาเกลียดมันทั้งเมือง ขับไล่มันออกมันยังไม่ยอมออก มันหน้าด้าน ไอ้นี่นะทำไมมันหน้าด้านอย่างนี้นะ เอาคนหน้าด้านอย่างนี้มาเป็นนายก มันเป็นมาจนเหลวแหลกหมดแล้วห้าปี แล้วมันจะมาเป็นเพื่ออะไรอีก จะยำให้เหลวแหลกหมดทั้งสามพระองค์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหรอ เราพูดอย่างนั้นแหละ เพราะกระเทือนใจมาก ตั้งแต่เป็นนายกมานี้ เราก็ว่านายกนั้นเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ถัดๆมา กันมาอย่างนี้แหละ เราก็ว่าคนนั้นเก่ง ทางเปรตทางผีทางยักษ์ทางมารทุกอย่าง เอาคนอื่นมาเพื่อจะแก้อันนี้ ฟากอันนี้กลายเป็นมหายักษ์ขึ้นมาอีก โอ้ย หมดท่าหลวงตาบัว เรายกขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติบ้านเมือง เราไม่ลืมนะ เราช่วยยกเพราะเห็นแก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กำลังจะจมลงในทะเลแห่งความล่มจม เราอยู่ไม่ได้ถึงขนาดล้อมคอก เราออกเมืองก็เห็นแก่คนนี่ เราดูคนผิดไป เราดูฐานะการเงินการทอง คนนี้เป็นคนมีเงินมีทอง ฐานะไม่ยากจน มั่งมีสีสุข เรียกว่าประเทศไทยนี้ คนนี้ก็คนหนึ่งตระกูลชินวัตร นี่เป็นตระกูลหนึ่งที่สกุลมั่งมีสีสุข จะได้ช่วยชาติบ้านเมือง ให้สงบร่มเย็นขึ้นไป ไม่เหมือนพวกโหด พวกหิว พวกกินบ้านกินเมือง กินมาตลอด กินตับกินปอด คนจนคนไม่เหลือ จะให้คนนี้เป็นผู้รื้อตับหรือปอด ประชาชนขึ้นมาเพราะมั่งมีสมบูรณ์แล้ว แต่ไม่กวนบ้านกวนเมืองกินตับกินปอดประชาชนแล้ว กลับมาเป็นมหายักษ์ให้เห็นต่อหน้าต่อตา ฟังให้ดีนะนี่ภาษาธรรม เราพูดอย่างตรงไปตรงมา จะเอาคนประเภทนี้ ขึ้นครองบ้านเมือง ตับปอดประชาชน มันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วเวลานี้ จะเอามากินอะไรอีก คนนี้มันเอามาจากเมืองผี หรือเมืองไหนก็ไม่รู้ มาเป็นนายกนี่นะเราก็ไม่รู้ เราก็นึกว่าเป็นคน เราก็ยกขึ้นให้มาเป็นนายก เราไม่ทราบว่ามันเป็นยักษ์เป็นผีนี้ นี่ภาษาธรรม เราพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังไปไหน ดีบอกว่าดี ชั่วบอกว่าชั่ว ทีแรกก็เข้าใจว่าเขาดี แล้วก็ยกเขาขึ้น เพื่อจะอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วกลับทำชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้ล่มจมต่อหน้าต่อตาของคนทั้งชาตินี้เป็นยังไง พิจารณาสิ ของนายกคนนี้เป็นฟืนเป็นไฟ เผาไหม้ทั่วประเทศ ชาติบ้านเมือง เอาไปหย่อนให้คนไหน ไหนล่ะ เป็นไฟทั้งหมด เงินเหล่านี้เป็นเงินเป็นไฟ เผาบ้านเผาเมือง เผาชาติศาสนา เงินพูดตรงๆ เงินของนายกคนนี้ ไปแจกที่ไหนเอาไปเถอะ เผาทั้งนั้นล่ะ เผาทั้งนั้นล่ะ เงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคล เงินเหล่านี้เป็นฟืนเป็นไฟ เผาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่างเต็มที่ทีเดียว ไม่สงสัยเลย ไม่รู้ทักษิณยังจำได้หรือไม่ ทักษิณกับคำหลวงตา ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลวสีเงินได้พูดว่า ว่าว่างๆจะนำภาษาธรรมที่หลวงตามหาบัวศิษย์ชื่อทักษิณมาให้ฟัง เลยถูกเค้นคอให้ไว้เลย ก็เลยต้องอดตาหลับขับตานอน ถอดคลิปหลวงตาตามคำบัญชาท่าน ความจริงก็มีหลายคลิป ตอนหลวงตาสับหน้าแหงทักษิณต่อหน้าญาติโยมเต็มศาลา จนทักษิณสำลักน้ำ นั่งไม่ติดก็มี แต่คลิปที่ถอดมานี้เป็นคำเตือนสุดท้ายของหลวงตาที่มีต่อทักษิณในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนทักษิณถูกบิ๊กบัง รัฐประหารในอีก สี่ เดือนต่อมา จนเป็นสัมภเวสีไม่มีแผ่นดินอยู่ถึงขณะนี้ ตอนหนึ่งในคลิปหลวงตามหาบัวเตือนทักษิณเป็นครั้งสุดท้าย จิตดวงนี้เวลานี้ประคับประคองเอาความดีงามเข้าไปชำระซักฟอก สิ่งที่สกปรกโสมมเป็นพิษเป็นภัย ต่อจิตใจตัวเองและต่อส่วนรวม เมื่อพูดอย่างนี้แล้ว มันก็กระจายไปถึงพวกวงรัฐบาล มันควรจะพูดบ้างเพราะเราช่วยชาติศาสนา พระมหากษัตริย์มาอย่างเต็มหัวใจ เราไม่มีแง่ใดที่จะเป็นความมัวหมอง ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในเจตนาของเราเต็มไปด้วยความเมตตา อุ้มตลอดเวลา ทีนี้มาเห็นสิ่งที่ก่อกวน ทำร้ายอย่างนี้มันฟังไม่ได้ กับคนหนึ่งพยุงพยุง อีกคนหนึ่งมาตีแตก เอาไฟมาเผา มันดูกันไม่ได้ อย่างรัฐบาลปัจจุบันนี้คนทั่วประเทศไทยเขารู้กันหมด แต่รัฐบาลเสียเอง มันหนาแน่นขนาดไหน ทักษิณ ทักษิณนี่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวนะ พยุงอุ้มมันขึ้นมา เพื่อจะให้มันอุ้มชาติบ้านเมือง เราจึงบอกว่าเราดูคนผิดไป เราก็ยอมรับว่าเราดูคนผิด คือวัตถุฐานะสูงต่ำ นอกนั้นกระจอกงอกง่อย ขึ้นมาเป็นรัฐบาล เหมือนปล่อยหมาเข้าฐาน จับหางดึงออก มันยังไม่ยอมออกเข้าใจไหมล่ะ พวกกระจอกงอกง่อย หาแต่กินแต่รีดแต่ไถ ตับปอดประชาชนจะไม่มีเหลือ ทีนี้เรามองหาที่ไหนก็ไม่เห็น เนี่ย เราถึงว่าเรามองคนผิดไป ก็มองเห็นนายกทักษิณนี่แหละ เวลานั้นกำลังสมัคร เรามองดูฐานะการเงินการทอง ความเป็นอยู่ทั้งหลายไม่ทุกข์จนขับแค้น คนนี้แหละที่จะนั่น เราเอาวัตถุมาว่า เราไม่ได้เอาธรรมะมาว่านะ เราพูดแบบโลกๆอย่างนี้แหละ เห็นว่าฐานะสูงเต็มที่แล้วในเมืองไทย จะได้ช่วยราษฎร จะไม่หากินที่ไหน เพราะพอแล้ว มีแต่จะแจกจะจ่าย เราคิดอย่างนั้น ถึงได้อุ้มขึ้นเต็มเหนียว พูดให้ชัดเจน อุ้มทักษิณนี่ เราอุ้มเต็มเหนียว วิ่งหาเรางี้ หน้าแห้งหน้าเหี่ยวมาทุกครั้ง หลายครั้งมาหาเรา เราให้กำลังใจเต็มเหนียว เอาเจเราบอกอย่างนี้นะ ก็ได้จริงๆ เห็นไหมล่ะ วิ่งมานี่ถูกเขาโจมตีเอาแหละ มาหาเราก็เอา นักมวยเขาขึ้นเวที เขาไม่ได้กลัวกันนะ นักมวยนะถ้ากลัวอย่าขึ้นถูกน็อก เราบอก นักมวยมีแต่เขาจะเอาชนะกัน เขาไม่กลัวกัน นี่นักมวยโลกของเราที่จะช่วยบ้านช่วยเมืองก็เป็นแบบนั้น เขาก็จะขึ้น เราก็จะขึ้น เรียกว่านักมวยจะต่อยกันน่ะ ถ้าเรากลัวเขาอยู่นี่แพ้นะ ไม่ต้องกลัว เขาก็คน เราก็คน เราจะยกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขึ้นเทิดทูน เขาจะขึ้นแบบไหนก็ตาม แต่เราจะขึ้นแบบนั้นละวะ เอาล่ะจะช่วย นี่ซัดกันนี่สามหนเต็มๆ ทักษิณมาหาเรามาทีไร เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกลับไป ทักษิณฟังนะทักษิณ เป็นยังไงรู้ตัวหรือยัง โลกเขาตำหนิติเตียนกันทั่วประเทศ เราเก่งมาจากไหน มาเหยียบหัวคนทั้งโลก เหยียบหัวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะจมนะทักษิณอย่าทำนะ อย่าดื้ออย่าด้าน มีวันหนึ่งจนได้แหละ ไม่เหนือกรรมไปได้ ไม่มีใครเหนือกรรม นัตถิกัมมะ สมังพลัง ไม่มีอานุภาพใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมนี้ไปได้ กรรมเหนือหมด เราอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรม ให้ระวัง ให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรม ถ้าจะเป็นผู้เป็นคนต่อไป แล้วก็เป็นคนดิบคนดี พลิกความเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายตัวเองที่มีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ออกไป พลิกตัวให้เป็นคนดีเพื่อหนุนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คนทั้งประเทศ เขาจะอนุโมทนาสาธุการ เวลานี้เขามีแต่ตำหนิพูดไม่ออก เราเอาอำนาจบาทหลวงป่าป่าเถื่อนๆ มาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเอง ตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมา มันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้ ลูกศิษย์ทำอย่างอุจาดบาดตา กระทั่งหลวงตาจะหาที่หลบซ่อนไม่ได้ เพราะหลวงตาเป็นอาจารย์เขา อย่าเห็นแก่หน้าตัวเอง เห็นแก่ความได้ ความรวยนะจะพาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้จมอะไรอะไรก็กว้านเข้ามากว้านเข้ามา ตกลงเป็นรัฐบาลของครอบครัวของพุงตัวเอง รัฐบาลตัวเองเวลานี้เป็นแล้วนะทักษิณเป็นแล้วนะ คนเขาประกาศกันทั่วโลก คนตาบอดหูหนวก เขาเป็นคนด้วยกันทุกคน เราเป็นอะไรมาจากไหน จึงไปฟังเสียงโลกบ้างหรือ แม้กระทั่งเสียงครูเสียงอาจารย์ ที่อุ้มขึ้นมาเต็มกำลังความสามารถก็ไม่ฟังเสียง เหยียบไปจะจมนะทักษิณอย่าทำ ให้หยุด ให้งดนะ จะจมจริงๆ วันนี้ขอให้พูดให้ชัดเจน ในฐานะที่เราเป็นคนอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เต็มกำลังความสามารถเรื่อยมา ไม่เคยมีเจตนาอื่นใด ที่จะทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มัวหมอง เตือนขึ้นมามีแต่คิดช่วยโลก ช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความคิดจะทำลาย เราไม่มีในวาระจิต ไม่มีในหัวใจเรา วันนี้พูดเท่านี้ เตือนได้ยินหรือยังทักษิณ เวลานี้ใครเป็นคนเตือน หลวงตาบัวเป็นคนเตือน คนทั้งโลกเขาเบื่อกันเต็มประดาแล้วเวลานี้ เบื่อทักษิณ ลูกศิษย์หลวงตาบัว แล้วหลวงตาบัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ให้เอาหน้าหลวงตาบัวออกมาบ้างนะ ส่วนการประพฤติตัว แก้ไขดัดแปลงตัวเสียใหม่ ทักษิณเอาละเท่านี้พอ ถึงขณะนี้ทักษิณก็ยังไม่ตระหนัก ในคำเตือนหลวงตา ซ้ำหนักขึ้นกว่าเดิม นัตถิกัมมะ สมัง พลัง ดังหลวงตาบอก เตรียมเถอะ ทักษิณเอ๋ย